สวัสดีครับ สวัสดี FC สุขุทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมในช่องไอดิวคือเก่านะครับ อ่า ตอนนี้ อ้ายดิวยังอยู่ในอิสราเอลคือเก่านะครับพาพี่น้องไอดิวจะบ่เว้าเรื่อง สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามันอาจจะติด ลิขสิทธิ์อย่างจักอย่างนะครับไอดิวก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่นะครับ อ่าก็ขอบขอบคุณขอบคุณอ่า FC ทุกคนนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจ ให้กำลังใจไอดิวมาตลอดนะครับพ่อพี่น้องที่คอยติดตามกันนะครับ และไอดิวก็จะมาแจ้งข่าวดีครับ ในข่าวร้ายในสิ่งที่มันอ่ามันก็ยังมีสิ่งที่ดีนะครับ ตอนนี้ช่องไอดิวนะครับ ช่องไอดิวติดแล้วนะครับ ต้องขอบคุณ FC หลาย ๆ นะครับ ที่คอยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ไอดิวนะครับพ่อพี่น้อง ตอนนี้ช่องไอดิวสามารถเปิดทำเปิดสร้างรายได้นะครับ เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ของช่อง YouTube นะครับพ่อพี่น้องอ่า ทาง YouTube นะครับ สร้างรายได้จากช่องทาง YouTube นะครับไอดิวก็อ่าต้องขอบขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับ ที่คอยติดตามคอย support ไอดิวมาตลอดนะครับ อ่าไอดิวจะมาบอกสู่ฟังว่าตอนนี้ไอดิวบ่ได้เฮ็ดคำผักแล้วนะครับไอดิวบ่ได้เฮ็ดคำผักไอดิวอ่าคำผักไอดิวตอนนี้ก็เจ้าปิดกิจการนะครับ ปิดกิจการอยู่ เพราะว่า จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ทุกคนอาจจะรู้อยู่นะครับ แต่ไอดิวจะบ่เว้านะครับ แต่ ของฟาร์มไก่เถ้าแก่ฟาร์มไก่นี่ ก็เจ้ายังดำเนินกิจการก็เจ้าต่ออยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องไอดิวก็ได้เลยขอ ขอมาเฮ็ดนำพี่นันนะครับพ่อแม่พี่น้อง อ่าพี่นันเราก็อ่า ขอคนงานอีกคนนึงให้มาเฮ็ดซอยนะครับ เพราะว่าก็ให้อยู่เป็นหมู่กันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่พี่นันสองคนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับอีกอย่างหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่มันกำลังเกิดขึ้นนะครับ แต่ไอเดี๋ยวก็หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิสงบภายใน อีกบ่ อีกบ่ช้าก็เร็วนะครับพ่อแม่พี่น้องอ่า ก็ประมาณนั้นครับก็เฮาก็เข้าเรื่องเลยครับ อ่าไอดิวก็สิพาไปเบิ่งไก่นะครับอ่าตัดปัญหาเรื่องพวกนั้นออกไปนะครับเฮามาถึงจุดนี้แล้วเฮาก็ต้องสู้ต่อนะครับ เพื่ออนาคตเฮาเพื่อคนข้างหลัง เพื่อสิ่งที่มันดีกว่านะครับพ่อพี่น้อง อ่าถ้ามันบ่โอเคเฮาก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ แต่มื้อนี้เฮามาเฮ็ดงานเฮาก็ต้องเฮ็ดงานนะครับพ่อแม่พี่น้องไอ้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้างานไอ้เดี๋ยวนะครับว่า ข้างใน มันมีไก่หน่อยหรือไก่หลายไก่ใหญ่ไปไอ้เดี๋ยวมาเฮ็ดงานอยู่นี่ดูแลไก่จักคอกนะครับ แต่ละคอกมีไก่จักโตนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งนะครับเดี๋ยวสิเว้าเรื่องรายละเอียดเบิ่งว่าเอ่อเฮามาเฮ็ดงานฟาร์มไก่เฮาเฮ็ดหยังแหน่นะครับ แต่ละมื้อนะครับเฮาดูแลหยังแหน่นะครับอ่าก็ประมาณนั้นครับไป พักไอ้เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งเลยครับไปไปนำกันครับ ครับผม อ่าตอนนี้ไอ้เดียวก็ ย่างมาถึงเอ่อ หน้าทางเขาคอกไก่แล้วนะครับ เดี๋ยวดิวจะพาเขาไปเบิ่งข้างในนะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งข้างในว่าไก่ ไก่ที่อยู่ข้างในนี่ ตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ อ่าเดี๋ยวสิบอกให้ฟังนะครับ ไก่คอกคอกไก่นี่ ก็สิมี อ่าลูกไก่อยู่ประมาณ นี่ครับกำลังเปิดกุญแจเข้าไปนะครับ จะเปิดทางไหนบ่ครับ ลืมละ อ่าเปิดได้แล้วครับ ก็แต่ละคอกนะครับ ก็จะมีไก่อยู่ประมาณหนึ่งหมื่นตัวนะครับ อ่า หมื่นกว่าตัวนะครับหมื่นกว่าตัว หมื่นกว่าตัวพอเข้ามาปุ๊บเขาก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ถึงเขาจะใส่โอบนะครับ หรือบ้านเขาเอิ้นเกือบบูทเนาะ เขาต้องเปลี่ยนใส่ตัวที่จะใส่เข้าคอกนะครับ เพื่ออ่าอิหยังล่ะความปลอดภัยนะครับ เพื่อไก่จะบ่ได้ติดเชื้อนะครับ อ่าเพราะว่าไก่ตอนนี้ก็ยังยังบ่ยังบ่ค่อยแข็งแรงปานใดครับยังตัวน้อยอยู่นะครับ ครับผม พาเข้าไปเบิ่งเลยครับ พาเข้ามาดูปั๊บ นะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ได้เข้ามาในคอกไก่แล้วนะครับ นะครับ ไก่ที่เดี๋ยวเลี้ยงอยู่นะครับ ที่เขามาซอยพี่นั้นเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแพนกล้องหน้าให้เบิ่งนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ครับผม นี่ครับ ไก่ชุดนี้ก็จะประมาณ จะเข้าสองอาทิตย์แล้วนะครับสองอาทิตย์ สองอาทิตย์กว่าแล้วนะครับอ่าบ่มันจะเข้าสองอาทิตย์แล้วสองอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ อ่าน้ำหนักของไก่ชุดนี้ก็อยู่ประมาณห้าโตนะครับห้าโตสามโลนะครับห้าโตสามโลนะครับสามโลนิดๆนะครับ ห้าตัวสามกิโลนะครับเพราะว่าไอ้ดิวได้ได้เข้ามา สร้างไก่เมื่อวานนะครับได้สร้างไก่เพื่อจะวัดอ่าเพื่อจะอันนั้นก็ เพื่อจะสร้างเมืองว่ามันอยู่ในมาตรฐานบ่นะครับไก่สองอาทิตย์มันอยู่ในมาตรฐานบ่น้ำหนักมันยังได้บ่นะครับ อ่าอยู่ข้างในอาจจะมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่าจะมีพัดลมเหมือนครับพัดลมหนึ่งสองสามตัวนะครับพัดลมระบายอากาศนะครับจะมีพัดลมระบายอากาศนะครับ ในคอกนี้นะครับระบบระบบน้ำนะครับ จะเป็นการแบบนี้นะครับ จะเป็น นะครับไก่ก็จะมาตอดตัวนี้นะครับน้ำมันก็จะหยดลงมานะครับระบบน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ระบบอาหารนะครับระบบอาหารกับ ใส่รางคือกันนะครับใส่ราง นะครับอาหารจะวิ่งในท่อนี้นะครับก็จะมาลงตัวนี้นะครับ อ่านะครับก็จะมาลงตัวนี้นะครับ เครื่องเครื่องมันก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับเพราะเวลาอาหารมันเบิดนะครับ มันก็จะอาหารก็จะไหลมาตามรางนะครับเราก็จะมาลงถาดนี่ครับไก่นะครับน้ำเหมือนกันครับ ถ้าไก่บ่เอ่อถ้าไก่บ่มามาจิกตัวนี้นะครับน้ำก็จะบ่ทำงานนะครับ แล้วไอ้ดิวเขามาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังแน่นะครับใน ในฟาร์มไก่นะครับแต่ละมื้อนะครับ ก็จะมาเก็บ เก็บพวกไก่ที่มัน ไก่ที่มันตายนะครับพ่อแม่พี่น้องจะมาเก็บไก่พวกที่มันตายอ่า เก็บไก่ที่มันตายออกนะครับเพื่อที่มันจะบ่ได้เน่าบ่ได้เหยียบกันเละนะครับอ่า เขาก็มาดูแลเก็บไก่ตายแล้วก็มาเบิ่งว่าน้ำนะครับน้ำมัน น้ำมันมีน้ำมันปกติบ่นะครับถ้าน้ำมันปกติคือ ในรางน้ำนี่มันจะมีน้ำนะครับถ้าสมมติว่าน้ำมันบ่เดินมันจะแห้งเลยนะครับตัวนี้มันจะแห้งเลยนะครับมันจะแห้งก็แสดงว่ามันผิดปกตินะครับ อาหารเหมือนกันครับถ้าอาหารมันเบิดมันก็ในรางก็จะบ่มีอาหารนะครับ เขาก็ต้องไปออกไปข้างนอกพู้นครับเขาก็ไปเบิ่งว่าในถังถังอาหารเบิดบ่นะครับพ่อพี่น้องถังอาหารเบิดบ่เขาก็ ค่อยไปเปิดถังอาหารถังใหม่นะครับว่ามีสองถังนะครับ ถังหนึ่งถังสองนะครับเขาก็ต้องเปิดให้มันนะครับ ครับผมกับประมาณนี้ครับไก่ที่เลี้ยงอยู่กะกำลังใหญ่นะครับถือว่าต่อชุดนี้นะครับ ไก่สมบูรณ์ดีนะครับไก่แข็งแรงนะครับไก่บ่ค่อย บ่ค่อยมีปัญหานะครับถ้าไก่มีปัญหานี่มันจะแบบว่ามันจะ จั่งใดหลายดีจะว่างได้วะมันสิ ย่างขาเป๋นะครับย่างเป๋เป๋ย่างบ่ค่อยบ่ค่อยมีแรงนะครับเป็นง่อยๆนะครับ ก็สิบ่ดีปานใดนะครับถ้าไก่แบบนั้นนะครับมันก็จะตายหลายนะครับ แต่คันแบบนี้เฮาย่างมาสิมันไก่มันวิ่งมันแล่นอยู่สิแบบว่า ไก่มันแข็งแรงดีนะครับไก่แข็งแรงดี ไก่สมบูรณ์ดีนะครับ พูดถึงมันก็อยู่กับสภาพอากาศนำกันครับ ถ้าสภาพอากาศร้อนเกินไปก็เฮ็ดให้ไก่ตายหลายนะครับเพราะว่าประเทศนี้มันเป็นเป็นประเทศ ประเทศร้อนเนาะครับพ่อพี่น้องทุกคนก็น่าจะรู้นะครับอิสราเอลเราเนาะ เวลาหนาวก็หนาวครับแต่ช่วงนี้เดือนนี้ อากาศกำลังดีครับกำลังสิเข้าหน้าหนาวนะครับไก่ก็บ่ค่อยมีปัญหาปานใดนะครับ คอกหนึ่งแต่ละมื้อก็เก็บไก่ตายอยู่ก็ประมาณ สิบกว่าโตนะครับจากไก่หมื่นโตมื้อละสิบกว่าโตก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเกณฑ์ดีอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ อ่า ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับไก่ นะครับไก่แข็งแรงนะครับ คอกนี่ก็ประมาณหมื่นกว่าโตที่ไอ้ดิวได้เว้าสู่ฟังแหละครับประมาณนั้นครับ แล้วถามว่าไก่ ไก่อยู่นี่ต้องเลี้ยงถึงจักมื้อนะครับต้องเลี้ยงถึงจักมื้อแล้วก็ถึงจะสามารถขายได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เลี้ยงอยู่ประมาณ <coughs> ประมาณไอ้ <coughs> สี่สิบห้าวันขึ้นไปนะครับ ถ้าไก่ได้ประมาณสี่สิบห้ามื้อ ก็สิถือว่า สามารถขายได้นะครับได้มาตรฐานของโรงงานที่เขาได้ตั้งไว้นะครับน้ำหนักก็จะได้นะครับอ่าน้ำหนักได้ก็เขาก็จะมา สิบสี่คอกนะครับที่ไอ้ดิวกับพี่เราดูแลอยู่นะครับสิบสี่คอก ก็เขาก็จะมา เอาคัดไก่ออกไปเบิดเลยนะครับสิบสี่คอกแล้วก็เขาก็ล้างคอกใหม่นะครับล้างคอกใหม่เพื่อจะเตรียม เตรียมลงชุดต่อไปนะครับอ่า นี่ครับเดี๋ยวไอ้ดิวจะให้เบิ่งว่าไก่มันมีปัญหานี่ครับไก่ที่มันบ่สมบูรณ์นะครับมันจะนอนแบบนี้ครับอ่ามันจะย่างเป๋ๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือแบบว่าไก่บ่ ไก่มีปัญหาครับแต่ไก่ตัวนี้คือแบบบ่สมบูรณ์นะครับอ่า นะครับ นี่ไก่สมบูรณ์จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะยืนมันจะบ่ จะยืนแบบว่าอะไรครับ แข็งแรงนะครับอ่าจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือไก่บ่สมบูรณ์แล้วครับอีกบ่โดนมันก็จะตายนะครับแบบนี้ครับ อ่าแต่ถือว่าปกตินี่มันจะมันจะเปหลายนะครับ ช่วงที่มันไก่มันมีปัญหานะครับ แต่ช่วงที่มันตายมันจะตายหลายเลยนะครับ เก็บมื้อนึงนี่ ต่อมื้อนี่เป็นร้อยตัวเลยนะครับถ้ามันมีปัญหานะครับไก่ครับ แต่ตอนนี้ไก่ถือว่าไก่ดีนะครับพ่อแม่พี่น้องไก่ดี อ่า ก็ อ้ายดิวก็มาแชร์ประสบการณ์บอกข่าวสารพี่น้อง เพื่ออ่าอิหยังล่ะ ก็เป็นความรู้นิดๆหน่อยๆติดโตไปนะครับสำหรับอ่า เพื่อนๆคนใดที่สนใจอยากยังอยากจะมาเฮ็ดงานอิสราเอลอยู่นะครับ เอาง่ายๆแบบว่ายังอยากจะมาเฮ็ดงานนะครับ อ้ายดิวก็มาแชร์ประสบการณ์ ให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นนำนะครับ แต่อ้ายดิวก็แนะนำนะครับว่า ถ้า ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังบ่ดีขึ้นก็อ้ายดิวก็ว่าจะพึ่งมาดีกว่าครับ เพราะว่าอ้ายดิวก็อยาก กลับบ้านอยู่ครับ อยากกลับบ้านอยู่แต่ว่ามัน มันก็ยังบ่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะครับ ตรงที่อ้ายดิวอยู่นะครับถ้ามันอิหยังที่มันยังบ่ดีขึ้นอ้ายดิวก็สิได้ คิดใหม่ครับได้คิดใหม่คือว่าเราต้องมี ต้องวางแผนชีวิตเจ้าของให้มันดีขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะ อ้ายดิวก็ขอบคุณ FC อีกเทื่อนึงนะครับ ขอบคุณ FC อีกเทื่อนึงก็ สำหรับคนที่ให้กำลังใจอ้ายดิวมาตลอดสำหรับ FC ที่คอย support อ้ายดิวมาตลอดนะครับอ้ายดิวหวังว่ามื้อนึง ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องเราจะได้กลับมาเฮ็ดงานแบบปกติอีกนะครับก็สำหรับมื้อนี้อ้ายดิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอ้ายดิวจะได้เข้ามาเคลียร์ไก่ส่งมาที่มันตาย แล้วอ้ายดิวเขาจะได้กลับบ้านนะครับ สำหรับมื้อนี้อ้ายดิวต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ